ด้วยค่ะ เพิ่มอะไรดี มีเครื่องในน่องเลือดตีนไก่ค่ะน้อง ลูกถอยหลังหน่อย
มันกระเด็นใส่
ถ้วยเดียวเหรอคะ หกสิบห้าค่ะ
ก็ห้าบาท โอ้โหร้อนๆเลยนะ
ลูกค้าทานอะไรคะ
เครื่องในเท่าไหร่พี่เนี่ย
เครื่องในสามสิบ
เครื่องในสามสิบบาทนะ
เรียบร้อยค่ะ
เนี่ยร้านแก้วขวัญตลาดเซฟวันนะ ร้านนี้ขายดีมากนะเขาจะรับ
อะไรดูก่อนจ้าน้ำยาอะไรสั่งได้เลยค่ะลูกค้า
คนละครึ่งนะเขาจะมีน้ำยาไก่แล้วก็เป็นน้ำยาปลากะทินะ
ห้าสิบบาท
แล้วก็เป็นน้ำยาป่านะนี่เพิ่มเลือดห้าบาท ตีนสามอันยี่สิบบาทนะ
ได้ค่ะ
มีเครื่องในสามสิบบาท จะมีน้ำยา
ปลากะทิแกงไก่
ครับ
ป่าซาดิบ
อืม
อันนี้พิเศษ option
อันไหน
อันนี้
นี่เหรอ
ใช่แล้ว
signature ของทางร้านเลย
เครื่องในน่องเลือดตีนไก่ค่ะ
อ่านี่ ร้านแก้วขวัญนะอยู่ที่ตลาดเซวัน
แก้วขนมจีนประโดกค่ะ ตลาดเซฟวันนะคะ โคราชมาได้เลยจ้ะ
อ่า